สำหรับวันนี้ช่องฟ้าใส Channel ก็ได้มีเพจ Facebook แล้วนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ก็สามารถเข้ามาติดตามและถูกใจได้นะครับ เพียงแค่เวลาดูคลิปก็กดเพิ่มเติมเข้ามาในใต้คลิปนะครับ และก็กดตรงลิงก์เลยนะ เพียงแค่นี้ก็สามารถพูดคุยสอบถามกับเพจฟ้าใส Channel ได้แล้วนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟ้าใส Channel นะครับ และก็วันนี้เรามาพบกับเกม ROBLOX ใน map Prior Extinction นะครับ ซึ่งเป็น map ที่ผมเคยทำคลิปมาแล้วนะ แต่ว่านานมากเลย ผมก็เลยรู้สึกว่าผมคิดถึงอะก็เลยเข้ามาดูอะว่ามันยังน่าเล่นอยู่ไหมอะปรากฏว่าก็คืออย่างที่ทุกคนเห็นนะ ภาพอย่างสวยเลย อย่างกับ PC อะแบบว่าภาพโคตรอลังการเลย ไม่คิดเลยนะว่า ROBLOX จะทำได้ถึงขนาดนี้อะโอเค มีตัวเกิดมานะครับเมื่อกี้แล้วก็ตาย ไม่รู้เขาไปทำอะไรมา ถึงมาตายหรือว่าเกิดมาจะบั๊กหรือเปล่าไม่รู้นะ และตอนนี้ผมก็ได้เล่นเจ้า Torvosaurus ครับ ก็คือตัวที่ผมยังไม่เคยเล่นนะ เพราะว่าเท่าที่ผมทำคลิปมาผมเล่นแต่ดิโพโดคัสและก็อัลโลซอรัสนะ และ Torvosaurus เนี่ยก็เป็นไดโนเสาร์ตัวหนึ่งที่ตัวใหญ่พอๆกับอัลโลเลยนะ วิธีการกินอาหารเนี่ยแล้วก็การดื่มน้ำเนี่ยผมจำไม่ได้แล้ว <laughs> ว่ามันทำยังไงอะเพราะว่าผมไม่ได้เล่นนานผมลืมอะโอเคครับถ้างั้นมารีวิวท่าทางเนี่ยก็เสียงร้องนะครับ ท่าที่หนึ่งนะ เป็นท่าตะคุม เฮ้ย มีคาโน่เกิดมาด้วย แล้วก็ท่าต่อไปนะครับ คือท่าอะไรวะเนี่ย อ๋อนี่เหรอสะบัดหัวเล็กน้อย และต่อไปก็จะเป็นเสียงร้องนะครับ เสียง A น่าจะเป็นเสียงขู่ คิดว่านะ แล้วก็ต่อไปเป็นเสียง F เดี๋ยวนะ กดยากหน่อย นี่ก็คือเสียง F เป็นเสียง น่าจะเป็นเสียง friendly เดี๋ยวขึ้นไปบนหินก่อน ตัวอื่นเขาเกิดมา ตรงนี้มันเป็นจุดเกิด เฮ้ยเฮ้ยแอคโครนะครับ กลัวว่ามันจะกัดเรา คือตัวมันใหญ่กว่าเราเยอะเลย ถ้ามันกัดเนี่ยน่าจะแรงกว่าเราเยอะด้วย หวังว่าเรามาทดสอบเสียงร้องเนี่ย มันจะไม่หันมากัดเรานะ <laughs> ต่อไปเสียง B นะครับ น่าจะเป็นเสียงประกาศนะ เสียงคำราม และก็ต่อไปนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นท่านอนนะ ไม่ใช่อะเป็นท่านั่ง ผมพูดผิดนะว่าท่านอน เพราะว่านอนหลับเนี่ยมันก็เขียนอยู่แล้ว นี่ก็จะเป็นท่านั่งของมันนะครับและต่อไปก็จะเป็นนอนหลับ นอนหลับก็หน้าจอก็จะมืดไปเลยนะ ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ โอเคเดี๋ยวลุกขึ้นดีกว่า โอเคถ้างั้นเรามาออกเดินทางผจญภัยกันดีกว่า ผมว่าแมปมันค่อนข้างที่จะสวยงามมากเลย คล้ายกับเกม DRL อะ ถือว่าเป็นกราฟิกที่ผมโคตรชอบเลยนะ เสียง A เนี่ยน่าจะเป็นเสียงขู่จริงๆอะ โอเคเดี๋ยวเดินทางดีกว่า ทุกคนดูภาพกราฟิกดิ มีทั้งเงาทั้งต้นไม้เนี่ยโคตรละเอียดเลย นี่ก็คือการวิ่งของมันนะครับ ก็ถือว่าวิ่งได้ค่อนข้างที่จะก็ไม่เร็วมากก็ไม่ช้าด้วย ก็ค่อนข้างที่จะเร็วอยู่พอสมควร ข้างหน้าเรามีตัวอะไรเนี่ย คล้ายกับยูทาแต่ตัวใหญ่มาก ไม่น่าจะใช่ยูทานะเฮ้ย มีแอโครด้วย กำลังฆ่าตัวอะไรอยู่ไม่รู้นะ แอโครแคนโทซอรัสนะครับ เราเดินไปจะถูกมันไล่ฆ่าไหมเนี่ย มีแอโครกัน3ตัวเลย โอ้โห วิ่งไล่เราทันไหมเนี่ย เราเป็นตัวเล็กกว่าเราน่าจะวิ่งเร็วกว่านะ เฮ้ยไอ้นี่มาขู่ มันมาขู่ใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวเดินถอยออกก่อน เฮ้ยมันเอาโอ้ยมันกัดเรา หน่อยแน่บังอาจมาก มาคิดว่าไม่กล้านี่ไงกัดเข้าเต็มหัวเลย1,000เฮ้ยมันลุม เอ้ยเล็งไอ้นี่โอ้ยกัดเข้าแค่7เอง อะไรวะเนี่ยนี่ไง900ได้อยู่ แต่ว่าตอนนี้เราเจ็บมากนะ จะใกล้ตายแล้วติดบลีดด้วยตอนนี้ อะไรเนี่ยเล่นลุมกันนี่หว่านี่ไงกัดเข้าเต็มหัวเลย1,000เอาดิ แต่ว่าเราไม่น่ารอดแล้วเนี่ยเพราะว่าตอนนี้เราติดบลีดมากแล้วใกล้ตายแล้ว เฮ้ยมันไล่ด้วย ไม่รอดแน่เลย มันไล่ตามเราด้วยฮะ คือตัวใหญ่กว่าเราแล้วแต่ว่าใจปลาซิวชอบมาลุม เอาจริงถ้าตัวเนี่ยผมว่าผมน่าจะสู้ได้อยู่นะหรือเปล่า เฮ้ยสแตมหมดละ มันไล่อยู่ไหมเฮ้ยมันไล่มาโอ้โหต้องสู้ละนี่ไง นี่ไงแง้มเข้าไปเข้า300แง้มเข้าไปอีก แง้มเข้าไปอีก อ้าวแง้มแง้มโดนหาง พยายามโอ้ย ตายจนได้อะติดบลีดตาย กะว่าจะพยายามมุดตูดมันเพื่อไม่ให้มันกัดโดนเพื่อนมันด้วยมันจะไม่กล้ากัดนะ แต่เราก็ติดบลีดจนตาย โอเคเดี๋ยวมาลองใหม่อีกครั้งนะครับ มาดูว่าครั้งนี้จะเป็นยังไง โอเคครับ หลังจากนั้นผมก็เกิดมาอยู่แถวนี้นะครับ ไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ตรงไหนนะ แต่ว่ามันมีตัวอยู่นะ แต่ก็ไม่สนใจอะ เขาวิ่งเล่นเฉพาะเขาอะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเรายังไม่ชำนาญเกมนี้ ไม่ชำนาญแมปนี้ ถ้าเรื่องล่าตัวอื่นยังเนี่ย เฮ้ย แอคโคร2ตัวนี่หว่าไอตัวเดิมเลย นี่ไงเขาไปเปิดซะเลยเนี่ย เอาดิ เอาแง้มซะเลย ไม่โดน ไอแอคโคร2ตัวที่มันไล่ฆ่าเราเมื่อกี้นะครับ มา ไล่แง้ม เอา กัดโดนมันเข้าแค่0เอง ทำไมมันถึกจังเนี่ย อ่ะ แง้ม เข้า900 เอา ไม่ขยับเหรอ ไม่ขยับอะ นี่ไง กัดเข้า6 เอา โอ้ย เมื่อกี้น่าจะเป็นที่ปิงเน็ตนะ น่าจะหลุดนะครับเมื่อกี้ พอหันกลับมาอีกทีเนี่ยเราโดนกัด เฮ้ย แอคโครเพิ่มมาอีก2ตัว เฮ้ย ขนาดเราสู้กับ2ตัวเรายังไม่ไหวแล้ว นี่มันเป็น4ตัวเนี่ย ใครจะไปไหววะเนี่ย อะไรครับเนี่ย จู่ๆก็เพิ่มจำนวนมาเฉยเลย คืออารมณ์คล้ายกับ Path of Titan แล้วก็เกาะไดโนเสาร์เลย เรียกเพื่อนมาลุม ไอ้ห่า โอ้โห เรายอม เรายอมมอบเลย เอา ยอมมอบเลย
โอเคครับ ถ้างั้นสำหรับคลิปของวันนี้เนี่ยผมก็คงจะมีเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องไปศึกษาอีกยาวนะสำหรับการเล่นแมปนี้นะ คือตั้งแต่ผมทำคลิปมาครั้งก่อนเนี่ยผมก็ไม่ได้เล่นอีกเลยนะ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปต่อไปด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องไปศึกษาอีกนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ